หากใครที่กำลังมองหาวิธีการเติมเงินในเกม Uma Musume อยู่แล้วก็ไม่ต้องลำบากอีกแล้ว เพราะในตอนนี้เนี่ยทางร้าน The Hunt Shop เขารับเติมเงินเกมนี้กันแล้วนะ ราคาถูกแถมยังฉับไวอีกทั้งยังปลอดภัยหายห่วงไม่โดน refund 100% ทางร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะ วางใจกันได้เลย ถ้าจะเติมเงินแล้วก็ต้องร้าน The Hunt Shop เลย ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jadestar Channel กับเกม Uma Musume Pretty Derby นะครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงม้าสามมงที่แข็งแกร่งอีกตัว แถมยังเป็นน้องของบิวะฮายาฮิเดะอีกด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Narita Brian นั่นเองนะครับ Narita Brian นะฮะจะเป็นม้าตัวแรกเลยนะครับผมที่มีการปรับระดับความยากให้เล่นกันนะฮะซึ่งระดับความยากที่ถูกปรับเนี่ยก็เรียกว่าโหดเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาดูกันว่าจะต้องทำการเตรียมรับมือกับการเล่น Narita Brian กันยังไงกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเราก็จะมาดูทางด้านค่าพลังต่างๆของ Narita Brian กันก่อนนะครับผม โดยที่ Narita Brian นะฮะจะมีค่าการวิ่งสนามหญ้าเป็นระดับ A นะครับมีค่าการวิ่งระยะไมล์เป็น B ค่าวิ่งระยะกลางเป็น A ค่าวิ่งระยะไกลเป็น A นะครับแล้วก็จะมีแผนการวิ่งแบบม้านำเป็น A และมีแผนม้าแทรกเป็น A นะครับ จากค่าความชำนาญทั้งหมดนั้นนะฮะทำให้ Narita Brian นะครับผมเป็นม้าที่วิ่งได้3ระยะนะฮะและเล่นแผนการวิ่งได้ถึง2แผนเลยนะครับซึ่งก็สมกับเป็นม้า3มงดีนะฮะมีความสามารถรอบด้านดีมากเลย ต่อไปนะฮะเราก็จะมาดูทางด้าน mission ต่างๆที่ Narita Brian จะต้องทำการพิชิตกันนะครับ โดย mission แรกนะฮะก็ยังไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ mission ที่2นะฮะก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไมล์ 1,600 เมตร mission ที่3นะครับผมจะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะกลาง 2,000 เมตร mission ที่4นะครับผมจะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะกลาง 2,400 เมตร สำหรับ mission ที่5นะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกล 3,000 เมตร mission ที่6นั้นนะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกล 2,500 เมตร mission ที่7นะครับผมก็ยังคงเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกล 3,000 เมตร mission ที่8นะฮะจะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกล 3,200 เมตร สำหรับใน mission ที่ 9 นะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะกลาง 2,000 เมตร mission ที่ 10 นะฮะจะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะกลาง 2,400 เมตร และ mission ที่ 11 นะฮะซึ่งเป็น mission สุดท้ายจะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะไกล 2,500 เมตรครับ จากรายชื่อการแข่งขันทั้งหมดนะครับผมจะเห็นได้ว่า Narita Brian นั้นเนี่ยจะทำการลงเพื่อเก็บ3มงคลาสสิกแล้วก็3มง senior ฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองครับ แต่ว่านะฮะถ้าเราเล่นจนคว้า3มงคลาสสิกหรือชนะในรายการซัสกิโชนิปปอน derby และก็คิกุกะโชมาได้นะครับในช่วงก่อนที่จะขึ้น mission ที่ 8 นะฮะจะมีหัวข้อให้เราทำการเลือกทั้งหมด 2 ข้อนะครับ โดยถ้าเกิดหากเราเลือกในข้อที่2นะฮะก็จะเล่นไปตามปกติเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเลือกข้อแรกนะฮะเราก็จะเข้าโหมดยากทันทีเลยนะครับผมโดยในโหมดยากนั้นเนี่ยใน mission ที่ 8 ที่เราจะต้องเจอกับเมจิโร่แม็กควีน stat เทพนะครับผมซึ่งสำหรับใครที่เตรียมตัวมาไม่ดีแล้วก็เราก็จะได้เห็น Narita Brian ไปวิ่งอยู่แถวๆที่ 7 ที่ 8 เสมอเลยนะครับซึ่งตั้งแต่ mission ที่ 8 เป็นต้นไปเนี่ย Narita Brian นะฮะจะต้องทำการเข้าที่ 1 เท่านั้นนะครับถึงจะผ่านได้ โดยตัวที่ผมทำการเล่นนะครับผมก็จะเป็นการยืม ID เพื่อนมาเล่นนะฮะซึ่งการ์ด sup สายสามัญที่เราเล่นกันอยู่บ่อยๆเนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับแต่ก็ยังคงผ่านเข้ารอบไปไม่ได้นะฮะซึ่ง stat ที่ผมโชว์อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็น stat ที่ผ่านการเล่นแบบโหมดปกติมานะครับ หลังจากที่ผมทำการเล่นสายสามัญอย่าง speed stamina และ power ไม่รอดนะฮะผมจึงทำการคืนสู่สามัญโดยการเล่นสายลูกไฟแทนนะครับ หลังจากที่ทำการเล่นสายลูกไฟนะฮะก็กลายเป็นว่าชนะผ่านมาได้แบบสบายๆเลยนะครับผมแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ยังคงต้องการ stat ที่สูงอยู่ดีนะฮะดังนั้นแล้วผมจึงนึกไม่ออกเลยนะครับว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังมีการ์ด support ไม่ดีพอหรืออย่าง ID ผมที่ไม่มีการ์ด support ปลดเลเวลเลยเนี่ยจะเล่น Narita Brian ให้ผ่านในโหมดยากนี้ยังไงนะครับ ส่วนทางด้านการ์ด support ที่จะใช้กับ Narita Brian นั้นนะครับผมก็จะเป็นการ์ดสาย speed และสาย power เป็นหลักนะครับ โดยการ์ดที่น่าใช้ของสาย speed นะฮะก็จะเป็นคิสะซันแบ็กเจ้าเก่านะครับผม หากใครที่ทำการเล่นสายม้านำนะครับผมตัวเลือกเนี่ยก็จะมีอย่างโทไคเทโอแล้วก็ Special Week ที่เป็นการอีเวนต์นะครับ สำหรับคนที่จะเล่นสายม้าแทรกนะฮะยังไงยังไงก็ต้องทำการพึ่ง Engine Fat นะครับผม การ์ดสาย power ที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีตัวท็อปอย่าง Vodka แล้วก็ Winning Ticket ที่เป็นการ์ดแจกนะครับ นอกจากนี้นะฮะการ์ด Super Creek ที่เป็นสาย stamina เนี่ยก็สามารถที่จะใส่เข้ามาเพื่อที่จะเอา skill heal แรงๆอย่างมาเอสโตก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาดูทางด้าน skill ต่างๆของ Narita Brian กันนะครับ โดย skill อันแรกนี้นะฮะก็จะเป็น skill ท่าไม้ตายนะครับซึ่งถ้าหากทำการแซงจากด้านนอกหลังจากโค้งสุดท้ายก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ skill อันที่2นะฮะจะเป็น skill กลุ่มความสามารถนะครับผมโดยหากทำการวิ่งอยู่คนเดียวความสามารถจะเพิ่มขึ้นนะฮะซึ่ง skill นี้เนี่ยเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Narita Brian จนถึงเลเวลที่4นะครับ skill อันถัดมานะฮะจะช่วยเพิ่มความเร็วเมื่อถึงทางตรงนะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยจะเป็น skill กลุ่มวิ่งระยะกลางนะครับ สำหรับ skill อันต่อมานะฮะก็จะเป็น skill ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วให้เมื่อถึงทางตรงนะครับ skill อันต่อมานะฮะก็จะเป็น rare skill และเป็น skill ขั้นสูงกว่าของ skill ก่อนหน้านะครับโดย skill นี้เนี่ยเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Narita Brian จนถึงเลเวลที่ 3 ครับ skill อันต่อมานะฮะจะทำการเพิ่มความเร็วในช่วงเร่งเครื่องครั้งสุดท้ายนะครับโดยเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Narita Brian จนถึงเลเวลที่ 2 ครับ สำหรับอันนี้นะครับผมก็จะเป็น Rare Skill และเป็น skill ขั้นสูงกว่าของ skill ก่อนหน้านะครับโดยเราจะได้รับมาก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Narita Brian จนถึงเลเวลที่ 5 ครับ สำหรับ skill อันสุดท้ายนะฮะก็จะเป็น skill กลุ่มฟื้นฟูโดยเมื่อถึงช่วงกลางของการแข่งนะครับจะทำให้ม้าของเราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงนะฮะ skill นี้เนี่ยจะเป็น skill สนับสนุนแผนการวิ่งแบบม้านำนะครับ Narita Brian นะครับผมถือว่าเป็นม้าที่ครบเครื่องเอามากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะ rare skill โหดๆที่เราจะต้องใช้การ์ด sup ถึง 2 ใบเพื่อให้ได้มานะครับแต่สำหรับ Narita Brian นั้นเนี่ยจะมีติดตัวเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยจึงเป็นม้าที่เรียกได้ว่าโหดเอามากๆนะฮะ การจัดการ์ด support นะครับผมก็สามารถที่จะทำได้หลากหลายนะฮะและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังคงมีตัวเลือกโหมดยากให้เราได้ทำการลองท้าทายกันอีกด้วยนะครับผมเรียกว่าสนุกเอามากๆเลย แต่ข้อเสียของ Narita Brian ก็คือไม่ค่อยที่จะเป็นมิตรสำหรับผู้เริ่มเล่นหรือว่าผู้ที่การ์ด support ยังไม่ดีพอนะฮะแต่ทว่าก็ยังดีนะครับผมที่มีโหมดธรรมดาให้มาเลือกเล่นกันนะครับไม่งั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไงเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่จะทำการปั้น Narita Brian กันนะครับ ก่อนจากกันถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ พูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook และสำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนช่องสามารถสมัครสมาชิกช่องเข้ามากันได้นะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ